โยสวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็แคะหูเฮียอ้าครับ น่าจะเป็นการ มีผงเล็กน้อยนะครับเป็นขี้หูผง ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ในคลิป ไร้สาระหรือว่าขี้หูผงดี ก็ตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่างการรอน้ำยาครับ ก็เลยใช้วิธีเก่า น้ำหนักมือที่ลงไปเนี่ย ก็เป็นน้ำหนักที่เกิดจาก น้ำหนักของเครื่องมือนะครับ ไม่ได้เกร็งข้อมือไม่ได้เกร็งหัวไหล่ แล้วก็ตอนที่ดึงเข้าดึงออกเนี่ย ก็ทำอยู่ในระยะแค่ประมาณไม่เกิน1เซนนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือไม่ต้องกังวลเท่าไหร่เพราะว่าหูเฮียอ้าเนี่ย ตัว ข้างนอกจนไปถึงตรงกลางเนี่ยตอนนี้ผมวนอยู่ข้างนอกผมก็เลยทำ1เซน แล้วถ้าจะไปเข้าตรงกลางเนี่ยตรงกลางหูเนี่ยผมก็จะลดลงเหลือ จุดที่จะดึงเข้าดึงออกชักเข้าชักออกเนี่ยแค่ครึ่งเซน ซึ่ง ขนาดนี้รับรองได้ว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า ข้างนอกเนี่ย เฮียอาก็คงเคยเอาเล็บเนี่ยไปเกาเล่นแล้วมากกว่ามั้งครับเพราะว่ามันก็มีร่องรอยอยู่ ตอนนี้ผมไปถึงด้านในแล้วครับ ด้านใน มีตัวสะดุดอยู่ตรงนี้มุมหนึ่งมุมสะดุด เข้าใจว่าน่าจะเป็นขี้หู เดี๋ยวผมจะลองแซะดูนะครับว่าใช่ขี้หูไหม มุมสะดุดเล็กน้อยจากปลาย ใช่ครับเป็นขี้หู แต่เป็นขี้หูเล็กมาก ไม่ใช่ไหม ออกครับออกมาเรียบร้อย เป็นคราบขี้หูเล็กน้อยเองครับ เดี๋ยวเราจะไป เปลี่ยนอันแล้วก็ทำตรงโซนอื่น คือพอทำไปปุ๊บเจอโซนไหนผมก็จะแคะโซนนั้นก่อนเลย ตอนนี้ผมก็พลิกกลับมาด้านบน ด้านบนด้านบนด้านบน ด้านบนเหมือนไม่มีนะครับ แต่มีตรง มุมนี้นิดหนึ่งที่สะดุดสะดุด สะดุดสะดุดตรงขอบนี้นิดหนึ่ง ออกไหมออกไหมอ่ะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นคราบไปเฉยครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไร เป็นคราบเห็นไหมครับ นิดเดียวเองครับเป็นคราบเหนียวเหนียวเหลืองๆข้างนอกมันจะเป็นขุยข้างในก็จะเป็น เหมือนครีมนิดนึงตอนนี้ผมจะไปที่ขอบแก้วหูแล้วนะครับ ตรงขอบแก้วหูนี่เราก็ทำระยะมันเหลือแค่3 มิลลิเมตร ปรับไฟก่อน3 มิลลิเมตรก็พอใกล้แก้วหูมากๆก็เหลือแค่2เหลือแค่1 มิลนะครับ ให้รู้ว่าขยับ จากเปลี่ยนดึงเข้าดึงออกผมก็เปลี่ยนเป็น ออกด้านข้างแทนดีกว่ามันจะชัวร์กว่านะครับแล้วก็เกาเกาเขา ค่อยๆเกาเบาๆเบาๆก็ ดูท่าจะไม่มีอะไรครับสะอาด สะอาดตั้งแต่ข้างนอกยันข้างในแล้ว ตอนนี้เราก็จะใช้น้ำยาล้างหู เราก็อัดน้ำยาล้างหูเข้าไป ไม่เต็มที่ หูเฮียอ้านี่แคะสบายนะครับเพราะรูหูใหญ่กว้าง กว้างจนที่ว่าเพื่อนๆก็ยังมองเห็นแก้วหูใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะเห็นนะ จากมุมกล้องนี้ เมื่อกี้มีขี้หูเศษตรงนี้นิดนึงเขี่ยออกมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นแค่ช่วงเวลาที่เราจะเกาเล่นๆ เสียงผมอาจจะหงอยๆไปหน่อยนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นผมก็ดีก็ด่าและตื่นเต้นกับฟุตบอลมาก เพียงแต่ว่าเมื่อวานทีมรักผมเนี่ย มัน แพ้เมืองทองคาบ้าน0-1ทั้งที่เมืองทองเล่นอยู่แค่10 คน เมืองทองเล่นอยู่10 คนตั้งแต่ครึ่งแรกอะเล่นไปไม่ถึง10 นาทีมันก็โดนไล่ออก มันเหมือนกับเกมราชบุรีครับ ที่มันน่าจะจบลงด้วยชัยชนะของเราเพื่อนๆก็มั่นใจว่า เดี๋ยวเราก็ค่อยๆบุกขึ้นไปแล้วเราก็จะทำประตูได้ แล้วเราก็เข้าใจว่าเขาต้องไปตั้งรับดังนั้นเราก็จะต้องทำชิ่งและเล่นเกมเร็ว หรือไม่ก็เลี้ยงจี้เข้าหากองหลัง แต่เปล่าแล้วครับ ทีมรักผมกับเล่นใช้เวลาถ่ายบอลไปมาจากบอลไปหน้าจากบอลมาหลัง ทำอย่างกับบอลขึ้นนำอะครับยังไม่ได้นำอะไรสักอย่าง แล้วก็เล่นแบบนี้เหมือนเล่นกับบอลเล่นราชบุรีเป๊ะเลย ออกบอลช้าหรืออืดเป็นเรือเกลือจนทุกคนเขาจับทางได้หมด ผมเคยบอกตั้งหลายครั้งว่า เร็วกว่าแข็งแกร่งกว่าก็ชนะ แต่มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิด สุดท้ายเราก็จบลงด้วยเหมือนนัดกับประจวบก็คือโดนยิงช่วงท้ายเกมแล้วก็แพ้ไป ยิงเขาไม่ได้ ก็ถูกยิงในช่วงท้ายเกม ช่วงนั้นทดเวลามันแค่ มันต้องทดเวลา6นาทีทดเวลาไปได้3หรือ4นาทีกว่าๆมั้ง เราก็ถูก ลูกโต้กลับมาแล้วก็หม่งเข้าไป ซึ่งผมเจ็บใจมากเลยครับเพราะว่าตัวที่จะต้องประกบตัวที่จะโยนและตัวที่ต้องประกบ ตัวที่วิ่งเข้ามามงก็คือตำแหน่งที่เขาเปลี่ยนตัวลงไปแล้วแทนที่จะประกบตัวประกบกับ ปล่อยให้ตัวประกบเปิดลูกแล้ววิ่งเข้ามามงได้ ไม่รู้จะพูดยังไงเซ็งกันทั้งสนาม เพื่อนๆบางคนอุตส่าห์บินมาจากกรุงเทพ ขึ้นมาจากภาคกลางเพื่อที่จะมาตามเชียร์ ทั้งกวางกรุงกวาง ที่อยู่ต่างจังหวัดมากันหลายที่เลยครับ มาเยี่ยมบ้านด้วยแล้วก็จะมาดูบอลด้วย แต่ทุกคนก็พบกับความผิดหวังกลับไปเหมือนกันหมด เดี๋ยวก่อนนะมุมกล้องมันตกไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สำหรับผมนี่ เกมโหดร้ายเสมอครับสำหรับเวลาเราเป็นเจ้าบ้านแล้วแพ้คาบ้านเนี่ย ผมไม่ชอบเลย นัดหน้านี่เจอขอนแก่น ถ้าไม่รู้ชนะขอนแก่นไม่ได้ก็ไม่คงไม่ต้องพูดอะไรอีกเยอะแยะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นหรือยังรูหูชัดไหม ช่วงแรกไม่รู้ชัดไหมผมก็ลืมดูมุมกล้อง แคะหูเพลินไปหน่อย บ่นเพลินก็เลยมองไม่เห็นมุม ตอนนี้ตรงกลางตรงขอบข้างนอก สะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการ ปั่นด้านใน ตรงขอบแก้วหูแล้วนะครับ ตอนบริเวณที่ปลายสำลี ที่มีน้ำเล็กน้อยมันจะทึบเล็กน้อย ไปกระทบกับขอบแก้วหูหรือว่าแก้วหูโดยตรงเนี่ย ต้องกะระยะและน้ำหนักดีๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยหูจะ บาดเจ็บและอักเสบได้โดยเฉพาะแก้วหู แก้วหูไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับงั้นช่างใหม่จะต้องระวังไว้ ส่วนเพื่อนๆที่คิดจะไปทำให้เมียเองที่บ้าน ก็ดูไว้ทำสำลียาวอย่างนี้ แล้วเข้าไปสักแค่นี้ แล้วก็ปัด เพราะว่าความลึกความตื้นของหูแต่ละคนก็คือประมาณ1นิ้วแต่ไม่เกินนิ้วครึ่งนะครับเท่าที่ผมสังเกตมานะ ก็ยังพอที่จะใช้สำลีแล้ว มีน้ำหนักที่ปลายเล็กเรียวแหลมเสี้ยมแบบนี้ใช้ได้ครับ รับรองไม่เกิดอาการบาดเจ็บหรือว่าอักเสบแน่ ถ้าเกินกว่านี้ผมบอกได้คำเดียวว่า เจ็บแน่นอนครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่า ปลายสำลีที่จะเข้าไปกระทบขอบแก้วหูแห้งนะครับ โอ้ตรงนี้มีอีนี่เล็กน้อยเห็นไหมเนี่ย ขูดออกมาเลย ขูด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  มาดูสำลีกันต่อ ตอนนี้เข้าถึงแล้วเห็นไหมถึงแล้วถึงแล้ว เพื่อนๆเห็นกันไหม ปรับมุมกล้องหน่อย ก็ปรับมุมกล้องจนสุดติ่งนะครับ ตัวนี้เบี้ยวไปเบี้ยวมาแล้ว เพื่อพยายามให้เพื่อนมีความสุขกับการดู เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์น่ะที่แค่พยาบาล29 ปีกันอย่างสนั่นปั่นปืน เอาหมายถึงว่า คือเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากและทุกคนก็ชอบมุมกล้อง ก็เป็นมุมกล้องที่ผมพยายาม ต่อไปผมก็จะพยายามรักษามาตรฐานเรื่องมุมกล้อง แต่ว่าอย่างก็ที่บอกครับมันขึ้นอยู่กับ หูแต่ละคนด้วยครับ ดูเหมือนข้างนี้จะไม่มีอะไรแล้วครับสะอาดหมดจด ทั้งข้างนอกข้างใน เดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกัน ไปข้างนู้นกัน ก็มาดูกันต่อที่ข้างนี้ครับ โชคดีมากเลยระหว่างเปลี่ยนข้างหูเนี่ย แบตก็หมดพอดีครับ นี่เราก็เปลี่ยนแบตใหม่หมดละ ตอนเดินเข้ามาผมดันซุ่มซ่าม เอาหัวเข่าไปชนเก้าอี้นั่งโอ้เจ็บเล็กน้อยครับ ข้างนี้ไม่มีคราบนะครับมีคราบเยอะกว่าข้างนู้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมขูดคราบไปดูเลยนะครับ ที่ขูดอย่างนี้ได้ก็เพราะว่ารอบนอกกับตรงกลางหูของเยอาเนี่ย เขาแข็งมากนะครับ รวมกับไอ้ ไขมันตรงนี้เห็นไหมเนี่ย โอ้โห ดูครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับเยอะนะครับเนี่ยมันเป็น ขี้หูไขมันเลยอ่ะ นั่นสิแล้วทำไมข้างนู้นไม่มี มีแต่ข้างนี้ ไขมันข้างนู้นกลับไม่มีนะ ตรงด้านนอก กลับมีด้านนี้เยอะแยะเลย อันนี้ก็เช็ดหมดแล้ว ตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูด้านในกัน ไปดูซิด้านในเขาทำอะไรกัน ด้านในมีไหมมีใครอยู่บ้าง คงไม่มีอะครับ ถ้ามีก็จะยุ่งเลยนะครับเนี่ย จะมีคนอยู่ในหูได้เนี่ยก็เวอร์ไปแล้วครับ โอ้ ตรงขอบแก้วหูมี จะเรียกอะไรดี เป็นสะเก็ดนะครับ เป็นสะเก็ด โอเค ออกมาได้แล้วครับ ก็ไม่ได้ยากเหมือนที่มันไปอัดแน่น เหมือนพยาบาลไม่ได้ยากเหมือนไอ้เส้นผมที่มันไปอัดเป็นวงแหวนแน่นของไอ้หนุ่มขายประกัน งานนี้ก็ข้างนี้ไม่มีอะไรโอ้มีตรงนี้อีกนิดนึงเอ้าเกือบข้ามไปได้ยังไงเนี่ย ถ้าข้ามไปได้แย่เลยนะเนี่ย ออกมาแล้วครับ ขี้หูอะไรครับไม่มีอะไร โอ้ว่าไปว่ามาเยอะดีเหมือนกันนะเนี่ย ขี้หูก็เยอะมาก ไหนดูสิตรงนี้หมดยัง ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับดูครับเป็นเศษๆออกมาหมดแล้ว ตอนนี้ผมจะใช้ น้ำยาล้างให้ออก ช่วงนี้ นักร้องรุ่นพี่ผม กลายเป็นผีรุ่นพี่ไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะแขนซ้ายลายมังกร หรือว่าออสบลันดีไม่ใช่ที่ออสคีรีบูนแหม่เดี๋ยวออสบลันดีได้ยินตกใจเลย ออสคีรีบูน ที่ร้องเพลงมีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องห่างกัน โอ้โหดูน้ำเสียงไม่กระเซาแบบเขาเลย พาดวงใจเรื่อนรอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจไว้เพื่อรอ ส่วนแขนซ้ายลายมังกรเนี่ย เพลงแขนซ้ายลายมังกร เพลงดังๆเพลงอะไร มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายแน่นอนนะเพลงนี้ดังโคตร ความสุขและความบันเทิง ที่ผมพยายามจะมอบให้กับแฟนคลับทุกคนนะครับ ก็ขอให้ ทุกคนรักษาสุขภาพ ดูแลชีวิตของตัวเอง ดูแลและเป็นแคร์ความรู้สึกของคนที่คุณรัก การแสดงความรู้สึกที่เป็นความรักและความห่วงใยให้กับคนที่เรารักคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรเราก็ทำไปเถอะครับ การแสดงออกพวกนี้ มีแต่ได้กับได้ครับ ความรู้สึกเหล่านี้จะไปเติมเต็มและทำให้ความสัมพันธ์ กระชับความสัมพันธ์และความเข้าใจกันมากขึ้น บางครอบครัวอาจจะมีทิฐิต่อกันนะครับแต่ก็ผมบอกได้เลยไม่มีประโยชน์ครับ พอตายแล้วหรือว่าถึงเวลาเจ็บป่วยจริงๆจะมานั่งเสียดายกันไม่ได้ ไม่มีประโยชน์ เสียเวลาเสียดาย ตอนนี้ผมก็ม้วนข้างนอก กับตรงกลางซะเป็นส่วนใหญ่นะครับยังไม่ค่อยได้เข้าไป ขี้หูด้านในนะครับ ตอนนี้ข้างนอกก็เอี่ยมเละเลไลไปแล้วครับ แต่ ทำไมขี้หูฝั่งนี้ถึงเยอะ หรือว่าเล็บเฮียอ้าไปไม่ถึง <laughs> ตรงขอบด้านในถึงแล้วนะครับ ก็ปั่นก็หมุนอยู่ โอ้ มาที่ขอบด้านนอกครับตรงนี้ ใช่ไหม ออกไหม อ้าวออกไปแล้วไปไหนวะ มันมีเศษขี้หูอยู่เมื่อกี้ ผมเห็นน่ะ แต่รู้ว่าเคลื่อนตัวไปแล้วออกไหม ออกไปไหนอะหรือว่าละลายติดกับ อยู่เนี่ยครับ เนี่ยขาวๆเนี่ย ก็ไม่น่ามีปัญหาขี้หูหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ปั่นสำลีเล่น ปั่นสำลีนี่จบก็คงใกล้กับเวลาที่เรา ทำการทิ้งน้ำยา ย้อมผมพอดีครับ ก็ โดยปกติก็จะไม่ให้เกิน 25-30 นาที เพราะว่าไม่อยากให้มันติดหนังหัว คือเราจะย้อม จากสีน้ำตาลให้มันเป็นน้ำตาลเข้มนิดหนึ่งแต่ไม่ถึงกับดำแล้วก็จะทิ้งประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็จะปั่นที่ขอบแก้วหูครั้งสุดท้ายกันแล้ว เพราะว่าข้างในแห้งหมดแล้วครับ เอ้าหลุดอีก ขอทำใหม่นะขอทำใหม่นี่ ทำเรียวๆยาวๆทำเรียวๆยาวๆได้ โอ้แม่ ใช่ อย่างที่คิดไว้เลยครับ ตอนนี้ไปถึงขอบแก้วหูแล้ว อันนี้ก็จะเอาไปไว้ให้เป็น ขี้หูแฉะแล้วกัน ครั้งแรกก็จะเอาไปไว้ขี้หูไร้สาระ จะเอาไปไว้ขี้หูแฉะดีกว่า วันก่อนน้องยิ่งใหญ่ก็มาแคะนะครับ แฟนคลับน้องยิ่งใหญ่ก็จะเจอกันไปเรื่อยๆนู่นนะจนกว่าจะโตหรือว่าจนกว่าผมจะตายกันไปข้างอะมั้ง มาดูว่าขี้หูรวมๆที่แคะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ยมันเยอะขนาดไหน ตอนแรกก็เหมือนไม่เยอะนะ ไปไปมามามีเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันเดี๋ยวจะให้ดูกัน ไหนว่า เอ้า เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ ต้องยกอีนี่ขึ้นมาหน่อยซะแล้ว แล้วก็กดลงมาหน่อย นี่ไง เห็นกันไหมเห็นกันไหม เห็นกันไหมเห็นกันไหม นี่แหละครับขี้หูอ่ะ เห็นไหม ก็รวมๆใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ รวมกันก็โอ้เท่าเล็บนิ้วก้อยได้ บ๊ายบายเจอกันครั้งหน้าครับโชคดีมีความสุข ร่ำรวยแข็งแรงกันทุกคนนะครับแฟนคลับ